สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะพาไปกิน KFC ครั้งแรกเลยนะ เรามาอยู่เยอรมัน ปีนี้ก็เกือบจะ 3 ปีแล้วอะเราเพิ่งเคยกิน KFC ครั้งแรกเลย อยากจะลองไปกินดูแต่ว่าแถวบ้านเรามันไม่มีเนาะแล้วก็ที่นี่มันเป็นให้สั่งกับตู้นะคะ แล้วก็จ่าย1,000 บาทได้เองเลยเสร็จแล้วก็ไปรับเนาะบรรยากาศในร้านก็เหมือนที่ไทยเลยค่ะ
ทุกคนวันนี้ได้มาลองกิน KFC ครั้งแรกที่เยอรมันนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่ามันอร่อยไหมเหมือนถ้าเทียบกับที่ไทยวันนี้เราสั่งเป็นเหมือน hot wing เนาะแต่คิดว่าคงไม่เผ็ดหรอก แล้วก็อันนี้ได้มันบดมานะ แล้วก็เราสั่งเป็นเป๊ปซี่มานะเป๊ปซี่แม็กเหมือนเดิมเป๊ปซี่ที่นี่เขาก็ให้กดเองนะ ไม่รู้ว่าที่ไทยเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไง แล้วก็ซอสอ่ะ มันจะแพงนะ เหมือนจะต้องซื้อเพิ่มประมาณ 50 เซนต์ก็ประมาณห่อละ 20 บาทนะไม่เหมือนที่ไทยที่แบบว่ากดได้ตลอดอะไรเงี้ย บดก็เหมือนมันบดอ่ะ เดี๋ยวเรามากินไก่กันนะคะ ไก่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ดูกรอบดีนะ คนก็ค่อนข้างเยอะที่นี่มันเป็นเหมือนปั๊มอ่ะ โอ้เผ็ดเหมือนกันนะทุกคน เผ็ดเผ็ดลึกๆอ่ะ ก็อร่อยอยู่นะทุกคนมันฉ่ำอ่ะแบบว่าทีแรกเรากลัวมันจะแห้ง แต่ก็มันหย่องอยู่นะดูมือเลย แต่ว่าเราสั่งเป็นอันนี้มาเป็น hot wing มันเผ็ดอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ใช่เล่นๆนะ เดี๋ยวจะลองกินcrispy wing นะเป็นไก่กรอบเนี่ยมันเหมือนเนื้ออกกรอบเหมือนกันแต่ว่าไม่เผ็ดนี่ก็วันนี้ก็มากินแล้วนะคะ จริงๆรู้สึกว่าที่ไทยมันจะเหมือนยังไงมันมีหลายอย่างให้เลือกมากกว่าเนาะเหมือนแบบมีข้าวไก่กรอบอะไรเงี้ยนี่ก็จะมีเบอร์เกอร์ให้เลือกนะแต่เบอร์เกอร์มันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวไปกินต่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาลองก็มาลองได้แต่เราว่าก็ไม่ได้แบบทับใจมากกว่าที่ไทยเนาะอย่างน้อยซอสที่ไทยก็แบบมีให้กินฟรีไม่อั้นเนาะแต่ที่นี่ก็ประมาณนี้นะคะ